น้ำใหม่จะไหลมาสักกี่ครั้ง เจ้าปลาก็ยังไม่ว่ายไปไหน แม้น้ำจะแล้งจนแห้งขอดเหือดหาย ปลาอย่างพี่ไม่นายจะขอตายคาคลอง
เสียงเพราะไม่เปลี่ยนละค่ะแม้ว่าจะหายหน้าไปจากวงการบันเทิงนานประมาณ 5 ปีนะคะสำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มเก้ง เขมวัฒน์เริงธรรมค่ะที่ก่อนเปิดใจว่าหายหน้าไป 5 ปีไปทำอะไรมาขอร้องเพลงก่อนเลยค่ะน้ำใหม่น้ำเก่านะคะฝากแฟนๆไทยบันเทิงเนี่ยแหละให้ได้ฟังกันก่อนเพราะว่ากลับมาครั้งนี้เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้กลับมาทวงบัลลังก์พระเอกละครเวทีมิวสิคัลใดๆเลยอย่าเข้าใจผิดนะคะเพราะว่าหากเป็น 5-6 ปีก่อนสื่อก็จะพาดหัวข่าวค่ะยกให้เป็นเจ้าพ่อตัวพ่อละครเวทีมิวสิคัลเพราะว่าช่วงนั้นหนุ่มเก้งเขาเนื้อหอมนะคะผู้จัดละครเวทีเนี่ยจองคิวอยากร่วมงานกับเก้งกันเป็นแถวค่ะ แต่ทีนี้พอมาปีแถวๆ 2564 ค่ะช่วงโรคระบาดโควิด -19 ยังคงวนเวียนอยู่เนี่ยทำให้งานในวงการบันเทิงหดหายค่ะเจ้าตัวก็เริ่มเก็บตัวด้วยเพราะว่ากลัวติดเชื้อแต่พอโรคระบาดเริ่มคลี่คลายค่ะชื่อเสียงที่สั่งสมมาก็ดูจะหายไปด้วยนะคะหนุ่มเก้งบอกว่าหากย้อนเวลาไปได้ถ้าไม่มีโรคระบาดคงทำอะไรได้มากกว่านี้โดยเฉพาะเรื่องผลงานละครเวทีที่หลายเรื่องเนี่ยบอกว่าจะมาจะมาแต่สุดท้ายไม่ได้ไปต่อค่ะ
จริงเก้งแบบว่ามันขึ้นมาตลอดเลยในปี 60 พอในช่วงโควิดปั๊บมันเป็นแบบจุดที่ stop ทุกอย่างเลยถูกไหม
ฮะ ใช่ครับ
เราคิดว่าโควิดพรากอะไรไปจากเราบ้าง
โอ้ยผมคิดเลยแบบภาค2 ปีประมาณ2-3 ปีเนี่ยไปแบบไปเยอะเลย อยากแบบถ้าย้อนกลับไปได้อีกหน่อยนึงก็คงแบบได้ทำอะไรอีกเยอะแยะเลยในช่วงนั้นแต่ก็เข้าใจครับก็ปรับตัวไปตามสถานการณ์แล้วก็สุดท้ายก็พอสถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นทุกคนเริ่มหันกลับมาทำ musical กันมากขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ดีใจด้วยครับ
จริงๆเห็นว่าหายไปก็หายไปอยู่ในป่าด้วย
ไม่รู้ด้วยละครับไม่อยากไปดูมาใช่ไหมคือผมก็มีแบบว่า ชอบไปเดินป่าไปค้นพบว่าเอ๊ะช่วงเวลาที่เราแบบไม่มีอะไรทำเรา อยากไปทำกิจกรรมอะไรที่สงบสงบอะไรเงี้ยคือเดินป่ามันได้เรื่องความสงบกับการอยู่ธรรมชาติแล้วก็มันกึ่งๆได้ออกกำลังกายด้วย
แม้โควิด -19 จะพรากบางอย่างไปนะคะแต่ว่าหนุ่มเก้งบอกก็ทำให้ได้เจอสิ่งใหม่ๆแล้วค่ะนั่นคือการได้เป็นพนักงานออฟฟิศทำงานแบบ full time ในด้านที่เรียนมาเลยนั่นคือสถาปัตย์นะคะเจ้าตัวเนี่ยเรียนจบจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะแต่ยังรับงานนอกเวลาได้อยู่เป็นทั้งพิธีกรงานอีเวนต์แล้วก็ไปร้องเพลงงานต่างๆอย่างครั้งนี้ที่กลับมาค่ะเป็นละครเวทีเรื่องแผลเก่า The Musical นะคะที่ต้องใช้เวลาช่วงเสาร์อาทิตย์ฝึกซ้อมค่ะ
ผมก็มีช่วงนี้มีแบบพวกงานพิธีกรครับผมยังทำงานพิธีกรแบบรีวิวบ้านคอนโดอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราจบด้านสถาปัตย์มาก็เลยมาทางนี้ แล้วก็มีทำเพลงกับ พี่ๆน้องๆบ้างในวงการ ซึ่งก็มีปล่อยไปบ้างบางซิงเกิลอะไรเงี้ยครับก็ยังคงทำงานด้านสถาปัตย์แล้วก็ยังคงร้องเพลงสองอย่างนี้ไปด้วยกัน ฮะ
สถาปัตย์นี่เกี่ยวอะไรกับการเป็นพิธีกรคะเมื่อสักครู่นี้ที่บอกไป
คือ เหมือนกับว่าเป็นพิธีกรที่พาทุกคนไปดูบ้านนะครับก็เลยจะใช้แบบ skill นิดหน่อยในเรื่องของความสนใจเรื่องสถาปัตย์ที่เราจะแบบพาคนไปดูบ้านแล้วจะแนะนำเขายังไงการใช้งานอะไรแบบเนี้ยฮะ
สำหรับอีกหนึ่งอย่างค่ะที่เก้งเขาสนใจคือการทำคอนเทนต์บนโซเชียลนะคะ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนี่แหละพาแฟนๆไปเดินป่ากันค่ะ เพราะว่าหลายปีที่ผ่านมาเจ้าตัวบอกแล้วใช้เวลากับการท่องเที่ยวเยอะมาก แต่ว่าติดตรงที่รู้สึกว่าอ่ะยังไม่เก่งด้านนี้เพียงพอ ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะทั้งเรื่องการตัดต่อทำคลิปคิดคอนเทนต์ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาอีกหน่อย อนาคตได้ดูกันแน่นอนค่ะ